สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ดทีเคนะครับกับแนวทางสูตรคำนวณหวยรัฐบาลไทย ประจำงวดวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอร์ก็จะมาลงสูตรสองตัวล่างตรงๆนะครับเป็นสูตรสองตัวล่างตรง ยี่สิบเอ็ด ชุดนะครับ สำหรับสถิติของสูตรนี้นะครับก็เข้ามาแล้วแปดงวดนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่เก้านะครับ ก็มาชมย้อนหลังนะครับแอร์จะย้อนหลังให้ชมสองงวดนะครับ คลิปก็จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก เจ็ด หนึ่ง แปด หก หก ห้า สองตัวล่างห้า เก้านะครับ วิธีคิดนะครับ ให้นำตัวเลขทั้งหมดแปดตัวนะครับบวกกันนะครับ เจ็ดบวกหนึ่ง ได้แปดนะครับ แปดบวกหก ได้สิบสี่ หกบวกห้าได้สิบเอ็ดนะครับ ห้าบวกเก้าได้สิบสี่นะครับ จากนั้นแปดบวกสิบสี่ได้ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองบวกสิบเอ็ดได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกสิบสี่ได้สี่สิบเจ็ดนะครับ ได้ผลลัพธ์สี่สิบเจ็ดนะครับ จากนั้นให้นำสี่ บวกเจ็ดนะครับ แล้วลบหนึ่งคงที่ก่อนนะครับ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดลบหนึ่งได้เหลือสิบนะครับ ก็เอาแค่ศูนย์ แล้วให้นับเพิ่มแต้มไปหกครั้งนะครับศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสอง เป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า และเป็นหกนะครับ ก็จะได้ตัวเลขหลักสิบมาเจ็ดตัวนะครับ จากนั้นเราไปหาหลักหน่วยนะครับ ให้ใช้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ หก หก ห้านะครับหก หก ห้าบวกกันได้สิบเจ็ดนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับบวกกันได้สิบเจ็ดเอาแค่เลขเจ็ดนะครับ จากนั้น เมื่อได้เจ็ดมาแล้วให้บวกสามคงที่นะครับ สามตัวนี้คงที่นะครับ เจ็ดบวกสามได้สิบนะครับ ได้สิบก็เอาแค่ศูนย์ แล้วนับเพิ่มแต้มไปสองครั้งนะครับเป็นหนึ่ง เป็นสองนะครับ หนึ่งนี้ก็คงที่นะครับ ก็จะได้หลักหน่วยสามตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก สี่ แปด สอง เก้า หก สอง สองตัวล่าง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เราก็จะได้ ศูนย์ และก็ ศูนย์ ก็จะเข้า ศูนย์ ศูนย์ สองตัวล่างตรงๆนะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ สี่บวกแปดได้ สิบสอง นะครับ สองบวกเก้าได้ สิบเอ็ด หกบวกสองได้ แปด ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ จากนั้น สิบสองบวกสิบเอ็ด ได้ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสามบวกแปดได้ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกศูนย์ ได้ผลลัพธ์ สามสิบเอ็ด นะครับ จากนั้นให้นำ สามบวกหนึ่ง นะครับ แล้วลบหนึ่งคงที่นะครับ สามบวกหนึ่งได้ สี่ ลบหนึ่ง ได้ สาม นะครับ แล้วนับเพิ่มแต้มไป หก ครั้ง เป็น สี่ เป็น ห้า เป็น หก เป็น เจ็ด เป็น แปด และเป็น เก้า นะครับ จากนั้นให้นำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เก้า หก สอง บวกกันนะครับ เก้าบวกหกได้ สิบห้า บวกสองได้ สิบเจ็ด นะครับ เอาแค่ เจ็ด และให้บวก สาม คงที่นะครับ เจ็ดบวกสามได้ สิบ เอาแค่ ศูนย์ แล้วนับเพิ่มไป สอง ครั้งเป็น หนึ่ง เป็น สอง นะครับ ก็จะได้หลักหน่วยมา สาม ตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก ห้า สาม หก ศูนย์ สี่ สี่ สองตัวล่าง สาม สอง นะครับ เราก็จะได้ สาม ได้ สอง นะครับ ก็จะเข้า สาม สอง สองตัวล่างตรงๆนะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ ห้าบวกสามได้ แปด นะครับ หกบวกศูนย์ได้ หก สี่บวกสี่ ได้ แปด สามบวกสอง ได้ ห้า นะครับ แปดบวกหกได้ สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้า ได้ผลลัพธ์ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วนำสองบวกเจ็ดนะครับ แล้วลบหนึ่ง คงที่ สองบวกเจ็ดได้ เก้า ลบหนึ่ง ได้ แปด นะครับ แล้วนับเพิ่มแต้มไป หก ครั้งเป็น เก้า เป็น ศูนย์ เป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม และเป็น สี่ นะครับ ก็จะได้ตัวเลขตำแหน่งหลักสิบมา เจ็ด ตัวนะครับ จากนั้นใช้ตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ศูนย์ สี่ สี่ ตัวเลข สาม ตัวนี้บวกกันได้ แปด นะครับ แล้วให้บวก สาม คงที่นะครับ แปดบวกสามได้สิบเอ็ด เอาแค่หนึ่งนะครับแล้วนับเพิ่มไปสองครั้งเป็นสอง เป็นสามนะครับ ก็จะได้หลักหน่วยสามตัวนะครับ ก็จะจับคู่ชุดเด่นก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดชุดนะครับ ประจำงวดวันที่สิบหกนะครับ เดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ จากนั้นแอดจะใช้สูตรเด่นสิบหน่วยสองตัวล่างมาตัดนะครับ ก็นำผลลัพธ์สองเจ็ดตรงนี้นะครับ นำสองเจ็ดนะครับ ก็เป็นผลบวกของตัวเลขทั้งหมดรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวนะครับบวกกันได้ยี่สิบเจ็ดนะครับก็นำสองเจ็ดมาตั้งนะครับ จากนั้นก็นำสองบวกเจ็ดนะครับ ก็จะได้ เก้านะครับเมื่อได้เก้าแล้วให้ลดแต้มสองครั้งนะครับเป็นแปด เป็นเจ็ดนะครับ ก็จะได้เด่นสามตัวนะครับ เด่นสิบหน่วยสองตัวล่างนะครับสามตัวนี้นะครับ ดังนั้นชุดเด่นยี่สิบเอ็ดชุด ก็จะมีชุดที่ติดเก้า แปดนะครับ ก็จะมีชุดแปด หนึ่ง แปด สอง ก็แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง แล้วก็เก้า สามนะครับ และแอดก็จะนำสูตร หลักหน่วยระยะสั้น มาตัดอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็นำสองตัวบนมาตั้งนะครับสี่ สี่ แล้วก็สองตัวล่างนะครับสาม สอง สำหรับสูตรนี้เป็นสูตร หลักหน่วยสองตัวล่างระยะสั้นนะครับ ก็เดินมาแล้วสามงวดนะครับ ก็นำสองตัวบนสี่ สี่มาตั้งสองตัวล่างสาม สองมาตั้งนะครับแล้วบวกกันนะครับสี่บวกสามได้เจ็ด สี่บวกสองได้หกนะครับ จากนั้นใช้ตำแหน่งเลขเจ็ดตรงนี้นะครับนับเพิ่มแต้มไปสองครั้งนะครับเจ็ดเป็นแปด เป็นเก้านะครับ และบวกร้อยมาลายเจ็ดบวกหกได้สิบสามนะครับเอาแค่สาม แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะครับเอาแค่หนึ่ง เก้าบวกหนึ่ง ได้สิบนะครับเอาแค่ศูนย์ เมื่อได้ศูนย์มาแล้วบวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับเป็นหนึ่ง แล้วก็ลดหนึ่งแต้มเป็นเก้านะครับ ก็จะได้ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ สามตัวนี้เป็นตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ และภายในหกชุดนี้ ตำแหน่งหลักหน่วยก็มีชนที่เลขหนึ่งนะครับ ก็จะมีชุด แปดหนึ่ง แล้วก็ เก้าหนึ่ง นะครับ ดังนั้นชุดเด่น ยี่สิบเอ็ด ชุด ชุดเจาะ สอง ชุดนะครับ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ประจำงวดวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เดินมาแล้ว แปด งวดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ เก้า นะครับ และสูตรมาตัดนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ จะเจาะเข้าหรือเปล่านะครับ งวดวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง นะครับ ชอบก็จัดนะครับ ขัดก็ผ่าน สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ นี่เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ แอดก็มาทำให้ดูให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านจงโชคดีนะครับ กับ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับ